สวัสดีค่ะ แฟนคลับสวยสุขภาพดีมีรายได้ by อาจารย์มุก วันนี้นะคะ พี่มุกมีข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการที่เราจะกินอาหารเสริมอย่างไรไม่ให้ไตทำงานหนัก วันนี้ค่ะหลายคนนะคะได้ผลิตเจ้าของแบรนด์หลายค่ายเนาะได้ผลิต อาหารเสริมขึ้นมามากมายเกลื่อนตลาดเลย พอเกลื่อนตลาดแล้วเนี่ยผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่เลือกใช้อาหารเสริมในแต่ละคนเนี่ยค่ะก็รู้นะว่าบางยี่ห้อเนี่ยอาหารเสริมเขาดีดีแต่จะกินอย่างไรไม่ให้ไตทำงานหนัก มีวิธีไหมหรือว่าเลือกกินไปแล้วเนี่ย มันจะ เป็นเขาเรียกว่าไม่ไปทำลายตับไม่ไปทำลายไตนะหรือว่ากินไปแล้วเนี่ยจะ ปลอดภัยไหม หลายคนนะคะก็ห่วงความปลอดภัยวันนี้ค่ะพี่มุกก็เลยนำข้อมูลนะคะเพื่อที่จะได้มาบอกกับแฟนคลับทุกคนที่ไม่มีเวลาไปหาข้อมูลที่อื่นนะเนาะพี่มุกได้ข้อมูลจากหมอโรงพยาบาลรามานะคะเพื่อที่จะนำมาบอกค่ะว่าการที่เรากินอาหารเสริมอย่างไรไม่ให้ไตทำงานหนัก ค่ะมี2วิธีนะคะวิธีที่1เลยค่ะก็คือการที่เรากินอาหารเสริมเนี่ยเราต้อง ถามว่าเราต้องเลือกแบบนั้นไหมก็คือก็จำเป็นค่ะพอหมอก็แนะนำมานะคะว่า จงเลือกกินอาหารเสริมที่ตัวเองรู้จักและคุ้นเคยแล้วก็ได้รู้แล้วว่าเขาอะให้คุณประโยชน์อย่างไรนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ การที่เราเลือกแบบนี้ค่ะมันเป็นเพราะว่าก่อนที่เราจะกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้ออะไรก็ตามเราไป search หาดูทั่วเลยว่าเขาดีอย่างไรเขาปลอดภัยไหมมีสารสเตียรอยด์ไหมมีแอลกอฮอล์มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายกับตับกับไตไหมเราต้องรู้ดีอยู่แล้วก่อนที่จะกินถูกไหมคะ พี่มุกเองอะค่ะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนที่คัดสรรนะสิ่งดีๆให้กับตัวเองเพราะด้วยวัยที่50เข้ามาเนี่ยมันทำให้เราต้องนอกจากจะกินอาหารที่ครบ5หมู่แล้วนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงแล้วเราก็ยังต้องเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เสริมภูมิต้านทานแล้วก็ชะลอวัยนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้ไม่แก่วัยนะคะตรงนี้ค่ะพี่มุกก็เลือกแล้วก็คัดสรรสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้กับตัวพี่มุกเองเนาะวันนี้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะที่ใครจะลอกเลียนแบบก็คือ ก่อนอื่นนะคะพี่มุกเป็นช่างเสริมสวยใช่ไหมแล้วพี่มุกมีปัญหาสุขภาพภายในมดลูกหลุดขาช่องคลอดนะคะก็ได้มีลูกค้าพี่มุกเนี่ยค่ะมาแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ X2 นะคะ กล่องสีน้ำเงินเนี่ยค่ะของหมอเสงเมื่อได้ทานไปแล้วเนี่ยค่ะพี่มุกก็รู้สึกว่าตอบโจทย์มากเลย จากที่มีปัญหายืนตัดผมก็เอาขาหนีบกันไว้ก็ไม่ต้องหนีบขาไว้แล้วเหมือนมดลูกมันจะหลุดนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วพี่มุกก็เลยเริ่มเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์แล้วพอจะตั้งหลักกินจริงๆเนี่ย พี่มุกต้องไปเยี่ยมชมไปดูโรงงานผลิตสินค้าก่อนค่ะโรงงานผลิตเขานะคะตั้งอยู่ที่หนองแคสระบุรีค่ะ การผลิตเนี่ยได้รับมาตรฐานระดับ GMP เลยทีเดียวค่ะมีเครื่องจักรเครื่องมือการผลิตที่สะอาดปลอดภัยนะคะโต๊ะหม้อต้มยาเนี่ยก็เป็นหม้อสแตนเลสสตีลนะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าการที่เรา ได้ไปเขาเรียกว่า พอ เราได้เรียนรู้จากหมอจริงๆอะค่ะหมอบอกว่า ถ้าสมุนไพรที่เรานำไปสกัดนะ ที่เรานำไปสกัดนะคะก็เรียกว่า ถ้าผ่านการสกัดถ้าผ่านการทำขั้นตอนตามธรรมชาติแล้วไม่มีสารตกค้างเนี่ยค่ะมันยิ่งทำให้ต้องแพงนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะทำเอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมาจากการสังเคราะห์นะ จะทำให้ราคาถูกอันนั้นน่ะจะราคาถูกค่ะเมื่อราคาถูกความปลอดภัยของเราก็เริ่มจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วนะ แต่ถ้าเราเอาธรรมชาติมาเป็นสมุนไพรธรรมชาติเหมือนสมุนไพรของคุณหมอเสงเนี่ยค่ะ เป็นสมุนไพรที่ไม่มีสารอันตรายใดๆไม่มีสารสเตียรอยด์ได้ผ่านการตรวจวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วเปิดมา 20 ปีถ้ามีสารสเตียรอยด์หรือมีสารตกค้างใดๆนะคะเขาก็ต้องถูกสั่งปิดโรงงานไปแล้วนะ แล้วก็ได้ผ่านการตรวจแล้วว่ามีหนังสือรับรองฮาลาลนะคะว่าไม่มีแอลกอฮอล์แม้แต่หยดเดียวนะคะตรงเนี้ยมันทำให้พี่มุกเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะ มันทำให้พี่มุกรู้สึกปลอดภัยและยังไม่พอนะคะการสกัดด้วยสมุนการสกัดหรือว่าการต้มนะคะกว่าจะเอาผ้าขาวมาห่อนะ ในปริมาณเท่าไหร่มีสมุนไพรตัวไหนนะเป็นตำรับที่คุณหมอเสงนะคัดสรรมาเป็นพิเศษโดยที่มีสมุนไพรกว่า100 ชนิด เราไม่มีคู่แข่งเพราะว่า คุณหมอเสงนะคะผลิตสมุนไพรมาเนี่ยไม่มีคู่แข่งเลยเพราะคุณหมอเสงใช้สมุนไพรนะกว่า100 ชนิดนะในแต่ละอย่างเนี่ยสมุนไพรเยอะมากและใส่เยอะไปทำไมนั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นตำรับตำราที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบเพราะมันเป็นต้นตระกูลของคุณหมอเสงมา4 ชั่วอายุคนแล้ว ตรงเนี้ย พี่มุกมั่นใจมากเลยค่ะนอกจากจะกินสมุนไพรที่ปลอดภัยแล้วนะพี่มุกก็ยังดื่มน้ำตาม น้ำจะนำยาจะนำฤทธิ์ของสมุนไพรเนี่ยค่ะออกไปจากร่างกายพี่มุกกินน้ำวันละ 2-3 ลิตร เมื่อกินน้ำตามแล้วน้ำจะนำพาและชะล้างอะไรที่ตกค้างอยู่ออกจนหมด เพราะคำว่าสมุนไพรมันก็คืออาหาร ก็เหมือนข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แหละค่ะ แต่ว่าคุณหมอเส็งไม่ได้เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ พี่มุกสมมุติให้ฟัง แต่ว่ามันเป็นสมุนไพรไทยและจีนที่หมอเส็งเนี่ย รู้ในการ ใช้ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นใช้พิษขับพิษเสริมพิษ อันเนี้ยเราไม่ต้องไปรู้กับสูตรของคุณหมอนะคะ ว่าคุณหมอเส็งผลิตแบบไหน แต่ว่าให้รู้เพียงไว้ว่า เป็นสมุนไพรที่ปลอดภัยได้รับมาตรฐานระดับ GMP นะคะ ใครที่จะนำเขาเรียกว่าที่พี่มุกพูดมาเนี่ย พี่มุกไม่สงวนลิขสิทธิ์ สามารถที่จะทานเหมือนพี่มุกได้ เพราะพี่มุกเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ซีซัวทานแน่นอนนะต้องรู้ว่าปลอดภัย ต้องรู้ว่าไม่เป็นอันตราย และเมื่อพี่มุกเคยไปสรรหาหลายยี่ห้อมาแล้วนะไปทดลองมาหลายวิธีแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เห็นผล แต่พอมาทดลองของคุณหมอเส็งเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกค่ะ มันจึงทำให้พี่มุกเนี่ยมั่นใจในสมุนไพรหมอเส็งนะคะ ก็เลยแบบปักหลักเลยเนาะอันนี้คือข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งนี่คือไม่ใช่เฉพาะพี่มุกนำมาพูดนะคะ หมอโรงพยาบาลก็บอกเลยนะคะว่าให้เลือกทาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฉพาะที่ตัวเองคุ้นเคยรู้จัก รู้ดี ว่าเขาปลอดภัยชัวร์ พี่มุกรู้ดีว่าปลอดภัยชัวร์เพราะพี่มุกกินมาแล้ว15 ปี 15 ปีไม่เคยหยุดกินเลย และตับและไตยิ่งแข็งแรง เมื่อไหร่ใครที่มีตับหรือไตทำงานได้ไม่ดีพร่องลงนะคะ จะมีอาการเหนื่อยล้าหมดแรงนะจะป่วย3วันดี4วันไข้แหละ ต้องหาหมอส่งหามส่งโรงพยาบาลแล้วแหละถ้าแพ้ แต่ว่าพี่มุกเนี่ย มีแต่คนทักว่าทำไมสวยขึ้นทำไมแข็งแรงขึ้นทำไมผิวพรรณลื่นละเอียดขึ้น ตรงเนี้ยมันทำให้พี่มุกนี่ยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ มันทำให้พี่มุกยิ่งมั่นใจมากเลย สรุปแล้วข้อที่1ก็คือ เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เรารู้จักและคุ้นเคย ข้อ2ค่ะ ถ้าเราเลือกแล้วนะ บางคนนะคะ อาจจะยังไม่มั่นใจไงยังไม่มั่นใจ แต่มีวิธีค่ะหมอแนะนำมาว่า ควรทาน อาหารเสริมเนี่ย3 เดือนต่อเนื่องกันยาวๆเลย แล้วไปหยุดทาน1 เดือนนะ ทานต่อไป3 เดือนแล้วหยุด1 เดือน ตาม ถึงแม้ว่าที่พี่มุกจะบอกว่าทานมา15 ปีต่อเนื่องมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะก็แล้วแต่พี่มุกใช่ไหมแต่ถ้ามีใครที่กังวลอยู่นะคะก็สามารถพักตับพักไตได้นะ3 เดือนทาน3 เดือนหยุด1 เดือนนะคะอันนี้หมอแนะนำมานะคะ ตรงนี้ใครจะนำไปใช้ในข้อนี้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์อีกเช่นเคยนะคะ ค่ะและสำหรับนะคะ ใครที่ยังกังวลเนาะกดติดตามพี่มุกไว้นะคะพี่มุกก็จะได้นำข้อมูลตรงนี้มาฝากอยู่เรื่อยๆแล้วก็ อยากจะขอฝากนะคะว่าช่วงนี้ โรคภัยไข้เจ็บเยอะมากนะ หมอยาหรือว่าอาหาร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจึงมีมาก ให้เลือกนะคะตามที่ พี่มุกได้นำข้อมูลมาฝากเนี่ยจะปลอดภัยค่ะจะปลอดภัยเพราะว่าเลือกหนึ่งนะเลือกที่เรารู้จักและคุ้นเคยและเคยกินเนาะสองนะให้ทานนะถ้ากลัวเนาะให้ทาน3เดือนหยุด1เดือนนะคะ ตรงนี้นำมาฝากกันก่อนเพื่อที่ใครนะจะได้ตั้งหลักที่จะเริ่มทานสมุนไพรนะคะโดยเฉพาะนะคะพี่มุกขอฝากว่าโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากเลยทุกวันนี้เราถึงแม้ว่าจะทานอาหารที่เป็นประโยชน์อยู่แล้วนะคะด้วยสูงวัยมาเนี่ยร่างกายมันอ่อนล้าหมดแรงหรือว่าพลังงานมันตกเหนื่อยๆเพลียๆนะคะหรือว่าผิวพรรณเริ่มไม่ดีโดยเฉพาะสาวๆนะคะที่มีปัญหาสุขภาพภายในสาวๆนะคะที่ฮอร์โมนเริ่มตกหรือว่าเข้าสู่วัยทองด้วยแล้วเนี่ยยิ่งจำเป็นที่จะต้องเลือกทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราหมอเส็งของเราเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนะคะจดทะเบียนเป็นยา เมื่อก่อนจดทะเบียนเป็นยาหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะเข้ามาตรวจสอบก็เลยใครที่เปิดเป็นขายตรงหรือว่าเปิดเป็นเครือข่าย MLM เนี่ยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าให้เปลี่ยนจากผลิตภัณฑ์ยาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถึงจะทำเป็นขายตรงได้เป็นเครือข่ายได้ ตรงนี้ค่ะก็เลยเราดีหลายเด้งไงเราดีหลายเด้งเพราะเขาเคยมีทะเบียนยามาก่อนนะคะและค่อยมาเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยเฉพาะตำรับแบรนด์ชั้นนำหมอเส็งไทยแลนด์เนี่ยค่ะขึ้นชื่อลือนามเป็นตำราไปแล้วเขาเรียกว่าเป็นตำนานไม่ใช่เป็นตำรา เป็นตำนานไปแล้วนะเดินไปทุกตรอกซอกซอยนะคะลูกเล็กเด็กแดงใครๆก็รู้จักสมุนไพรหมอเส็งค่ะและต่อไปนี้หมอเส็ง generation ใหม่นะคะจากครอบครัวหมอเส็งที่มาสืบทอดหรือว่ามารับบริหารต่อเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีการโฆษณาผ่านทางช่องทางทีวี และธุรกิจหมอเส็งไทยแลนด์นะคะใครที่ได้มาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าถ้าใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีและใช้แบบตรงกับอาการที่เป็นอยู่อะค่ะบอกเลยว่าดีขึ้นทุกรายนะคะดีขึ้นทุกรายนะแต่คุณก็ต้องได้รับคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการจัดสมุนไพรนะ ตรงนี้นะคะขอฝากไว้ด้วยว่าให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยสมุนไพรที่ผ่านการนะคะที่ผ่านการสกัดจากธรรมชาติไม่ใช่ผ่านการสงเคราะห์มานะถ้าผ่านการสังเคราะห์ไม่ใช่สงเคราะห์ ที่ผ่านการสังเคราะห์มาเนี่ย มันจะราคาถูก และความปลอดภัยเราจะไม่ได้รู้ไปกับเขาเลยนะคะ แต่ตรงนี้ค่ะ ชัวร์แน่นอนค่ะ พี่มุก confirm ได้นะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายการค้ายืนยันอีกมากมายค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครนะคิดว่าเป็นประโยชน์นะ ก็แชร์ออกไปให้เพื่อนให้ญาติ แล้วก็คนรู้จักด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์เนาะเผื่อใครยังสงสัยอยู่ค่ะ ว่าจะเลือกทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างไร ถึงจะทำให้ไตไม่ทำงานหนัก วันนี้ พี่มุกรู้ว่าตัวเองเนี่ยไตไม่ได้ทำงานหนักแน่นอน ถึงแม้ว่าจะทานสมุนไพร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมา 15 ปีแล้ว ไตยังแข็งแรงค่ะ รับรองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ